พระเอกของเราได้สังเกตดูพื้นที่โดยรอบแล้วก็ไม่เห็นจะมีลูกศิษย์ของนิกายโม่หยุนจงเลยสักคนแต่พอเขาได้เหยียบเข้าไปในนิกายมันก็ได้มีรูปแบบบางอย่างปรากฏขึ้นและก็กักขังตัวเขาเอาไว้ด้านในจากนั้นมันก็ได้มีลูกศิษย์ของนิกายเดินเข้ามาออกมาปั๊บก็พูดปากดีใส่พระเอกปุ๊บเลยนะครั้งแรกผู้ข้าก็คิดว่าคนที่รู้ความลับของพวกข้าจะเป็นคนที่มีระดับพลังหยวนอิงซะอีกแต่ที่ไหนได้เป็นแค่ผู้ฝึกการลมปราณเท่านั้นในเมื่อเจ้ารู้ความลับของพวกเราแล้วเจ้าก็จะต้องตายอยู่ที่นี่แน่นอนว่ารูปแบบของมันก็คงไม่สามารถทำอะไรพระเอกของเราได้หรอกนะพระเอกก็บอกไปเลยรูปแบบการป้องกันอันนี้นี่หรอที่พวกเจ้าภาคภูมิใจน่าขำสิ้นดีเลยนะก็โคตรจะมั่นใจเลยนะว่ารูปแบบนี้แข็งแกร่งที่สุดแล้วเป็นรูปแบบของนิกายโม่หยวนจงที่สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาหมื่นปีแล้วแม้แต่คนที่มีพลังระดับหยวนอิงก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้อีกไม่นานเจ้าก็จะได้กลายเป็นเศษเศร้าทุลีดินถูกรูปแบบของผู้ฆ่าทำลายดูถูกพระเอกเกินปุยมุ้ยอะซึ่งพระเอกเราเนี่ยก็บอกไปเลยไอ้อย่างนั้นเหรอแล้วพระเอกก็เดินออกมาจากรูปแบบการป้องกันอย่างชิวๆเมื่อพวกมันเห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องอ้าปากค้างร้องออกมาว่าฮะฮะฮะ3 5เลยครับทุกคน <laughs> แล้วรูปแบบที่พวกมันภาคภูมิใจก็ถูกพระเอกของเราทำลายจนไม่เหลือซากนี่ยังไม่ทำอะไรนะเนี่ยแค่เดินออกมาเฉยๆพวกมันก็ได้แต่สงสัยว่าพระเอกทำได้ยังไงกันวะทั้งที่เห็นว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เจ้าเป็นใครกันแน่เห็นได้ชัดว่าเจ้าก็เป็นแค่ผู้ฝึกการลมปราณเท่านั้นพวกมันอยากรู้ว่าพระเอกเป็นใครพระเอกของเราก็เลยจัดให้ข้ามีนามว่าสู้หยางมาจากนิกายเทียนหลานเมื่อตะลุงหัวหน้าแก๊งได้ยินชื่อของพระเอกแกก็รู้ทันทีเลยว่าพระเอกเป็นคนฆ่าลูกศิษย์ของแกเจ้าเองสินะที่เป็นคนฆ่าเจ้าไปลูกศิษย์ของข้าพระเอกของเราก็ตอบไปเลยว่ามันก็มีคนชั่วหลายคนเลยนะที่ตายด้วยมือของข้าแต่ไอ้เจ้าเสี่ยวไปเนี่ยมันคือใครอย่างนั้นหรอทำไมข้าไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยอะแต่ถ้าคนคนนั้นตายด้วยมือของข้าก็ดีแล้วนี่เขาได้ตายไปอย่างสงบแล้วตาลุงหัวหน้าไม่พอใจเป็นอย่างมากที่พระเอกทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรแกก็เลยชิ่งลงมือโจมตีใส่พระเอกก่อนแต่พระเอกเราเนี่ยก็สามารถปัดการโจมตีของแกได้อย่างง่ายดายตาลุงหัวหน้ากำลังจะใช้ทักษะวิชาผนึกน้ำแข็งโจมตีพระเอกต่อเนื่องซึ่งพวกลูกน้องของแกเนี่ยก็บอกไปเลยว่าทักษะของแกยอดเยี่ยมและทรงพลังมากแม้แต่คนที่มีพลังระดับยนอิงก็ยังไม่รอดเลยแล้วนับภาษาอะไรกับพระเอกที่เป็นแค่ผู้ฝึกการลมปราณก็คงจะไม่รอดเหมือนกันต้องถูกทักษะวิชานี้แช่แข็งจนตายแน่นอนพวกไปแกหัวเราะกันใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าไปเอาความมันหน้ามันโหนกมาจากไหน <laughs> ตาลงหัวหน้าได้ใช้ทักษะวิชาผนึกน้ำแข็งโจมตีพระเอกการโจมตีของแกทำให้พื้นที่โดยรอบก่อตัวเป็นน้ำแข็งซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ขอโจมตีมั่งเขาได้ใช้ดวงไฟเล็กๆโจมตีสวนคืนถึงแม้ว่าจะเป็นดวงไฟเล็กๆแต่มันก็สามารถสลายการโจมตีของตาลุงหัวหน้าได้ตาลุงหัวหน้าก็เริ่มคิดหนักแล้วแกก็บอกไปแล้วนะเห็นได้ชัดว่าการโจมตีของเขาเป็นแค่ไฟธรรมดาเท่านั้นแต่ทำไมมันถึงสามารถผ่านการป้องกันของข้ามาได้เนี่ยแล้วตาลุงหัวหน้าแก๊งก็ถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปเต็มๆจนตัวของแกลอยเลยลิ้วปลิวไปไกลลูกน้องของแกเนี่ยก็รีบวิ่งมาดูให้ไวอาชีหายแล้วหัวหน้ากูเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย พระเอกของเราก็บอกไปเลยตอนนี้เนี่ยข้ากำลังรีบหากไม่มีทักษะวิชาอื่นก็ช่วยหลุบไปหน่อยนะคำพูดของพระเอกเป็นการดูถูกศัตรูแบบเงียบๆบอกเลยว่าตาลุงหัวหน้าโคตรเจ็บใจหัวร้อนมาก <laughs> ตาลุงหัวหน้ายังมีไม้เด็ดอีกครับทุกคนแกได้ใช้ผนึกหมอกเข้าโจมตีพระเอกจากนั้นแกก็ได้นำขวดน้ำเต้าออกมาเพื่อจะดูดพระเอกของเราเข้าไปในนั้นพวกลูกน้องของแกก็มั่นใจเหลือเกินว่าพระเอกคงไม่รอดเขาก็เป็นแค่ผู้ฝึกการลมปราณโดนดูดเข้าไปแบบนี้อีกไม่นานร่างกายก็คงจะสลาย ไม่เหลือแม้แต่กระดูกให้เดาเลยเนี่ยพระเอกก็อยากจะเข้าไปด้านในนั่นแหละแบบว่าปล่อยให้พวกมันดูดเข้าไปได้อย่างง่ายๆอะไรประมาณนั้นเหมือนว่าอยากจะหาอะไรบางอย่างในขวดน้ำเต้าแต่ลุงหัวหน้าแก๊งคิดว่าจัดการกับพระเอกได้แล้วแกก็เลยสั่งให้ลูกน้องกลับไปหาผู้นำนิกายเพื่อช่วยกันควบคุมมังกรทำให้มันเชื่องเมื่อลูกน้องได้รับคำสั่งก็รีบออกเดินทางทันทีทางฝั่งของพระเอกเขาก็ได้เข้ามาสู่ในน้ำเต้าแล้วซึ่งข้างในเนี่ยมันก็มีเศษซากของสัตว์วิญญาณมากมายเลยนะบางตัวก็ยังมีชีวิตอยู่แต่พวกมันก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้เพราะถูกกักขังเอาไว้ซึ่งการกักขังของตะลุงหัวหน้ามันก็ไม่มีผลอะไรกับพระเอกเลยพระเอกเดินสำรวจแบบชิวๆสัตว์วิญญาณทุกตัวที่ถูกจับมาพวกมันจะถูกปรับแต่งให้กลายเป็นยาเม็ดวิญญาณขั้นสูงและมันก็เป็นโอกาสดีของพระเอกเลยที่จะเอายาเม็ดวิญญาณนี้กลับไปด้วยบอกเลยว่างานนี้หวานเจี๊ยบล่ะครับเสร็จพระเอกหมดแน่ไม่ได้ของทำกำไรได้ทางฝั่งของด้านนอกลูกศิษย์และผู้นำนิกายโม่หยุนจงก็กำลังก่อตัวรูปแบบบางอย่างขึ้นมาเพื่อควบคุมมังกรให้มันเชื่องซึ่งลูกศิษย์บางคนที่ไม่สามารถต้านทานแรงของมังกรได้ก็จะตายไปในที่สุดและก็จะมีลูกศิษย์คนอื่นเข้ามาเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆและชายผู้นี้ก็คือฟางหยินเป็นผู้นำนิกายนั่นเองพวกเขาทั้งหมดมั่นใจเหลือเกินว่าอีกไม่นานก็จะสามารถควบคุมมังกรตัวนี้ให้มันเชื่องได้และมันก็เป็นระยะเวลา7วัน7คืนแล้วที่พวกเขาพยายามควบคุมมังกรแต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะทำให้มังกรสงบลงได้เลยมังกรบ้าคลั่งตัวนี้ก็พยายามทำลายรูปแบบการก่อตัวของพวกเขาและมันก็สามารถทำให้รูปแบบการก่อตัวเกิดเป็นรอยร้าวได้แล้วอาชีหายแล้วครับทุกคนเมื่อมังกรเห็นรอยร้าวมันก็ไม่พลาดละที่จะทำลายรูปแบบนี้ให้พังและในที่สุดมังกรบ้าคลั่งมันก็หลุดรอดออกมาจนได้เมื่อมันออกมาแล้วมันก็ไล่จัดการคนของนิกายโม่หยุนจงไปทีละคน2คนบอกเลยว่ามังกรตัวนี้โคตรจะแข็งแกร่งขนาดนิกายโม่หยุนจงใช้คนทั้งหมดของนิกายก็ยังไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยครับทุกคนมังกรมันก็ได้แต่บอกไปแหละนะว่าพวกเจ้าทุกคนกักขังข้าไว้นับพันปีและในวันนี้ข้าจะแดกพวกเจ้าให้หมดเพื่อระบายความโกรธของข้าที่สะสมมาหลายปีตาลุงหัวหน้าพยายามป้องกันผู้นำจากการโจมตีของมังกรแต่แกก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะการโจมตีของมังกรมันรุนแรงมากแค่ครั้งเดียวนะเนี่ยก็ทำเอาจุกเลยทีเดียวตาลุงหัวหน้าก็คิดเลยว่าไม่ได้การละตอนนี้ผู้นำนิกายก็บาดเจ็บเหมือนกันหากต่อสู้เองแล้วก็คงจะไม่ไหวแล้วตาลุงหัวหน้าก็ตัดสินใจใช้ขวดน้ำเต้าเพื่อจะดึงดูดมังกรเข้าไปจะใช้พลังทั้งหมดของสัตว์วิญญาณที่อยู่ในขวดบังคับให้มังกรเข้ามาด้านในให้ได้แน่นอนว่าการที่จะดูดมังกรเข้าไปด้านในได้เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นมังกรมันก็ต้องต่อต้านเหมือนกันแหละทางฝั่งด้านในขวดสัตว์วิญญาณที่ถูกจับเอาไว้มันก็เริ่มกลายเป็นยาเม็ดวิญญาณอย่างรวดเร็วเพลงเราก็เดินเก็บยาอย่างชิวๆเลยนะเขาก็เริ่มผิดสังเกตแล้วว่าทำไมยาเม็ดวิญญาณถึงลอยหายไปต่อหน้าต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้านนอกแน่นอนยาเม็ดวิญญาณทั้งหมดได้ลอยขึ้นไปสู่ด้านบนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับขวดน้ำเต้าจังหวะนี้เพลงเราก็ของขึ้นสิครับโกรธจัดเลยล่ะกำลังเก็บอยู่เลยอ่ะทำแบบนี้ไม่ได้นะเขาก็ได้แต่บอกไปว่ากล้าได้ยังไงที่ทำแบบนี้ไม่เคยมีใครกล้าหยิบของออกจากมือของข้าไปเลยนะไปทางหวงของซะแล้วครับทุกคน <laughs> สงสัยว่าข้างนอกงานเข้าแน่ๆไม่ได้งานเข้าเพราะมังกรนะแต่งานเข้าเพราะพระเอกของเราโกรธในระหว่างที่ตะลุงหัวหน้ากำลังใช้ขวดน้ำเต้าอยู่นั้นขวดน้ำเต้าของแกมันก็ได้ระเบิดซึ่งการระเบิดในครั้งนี้มันก็ทำเอาตัวของมังกรร่วงเหมือนมะม่วงสิครับและคนที่ระเบิดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลก็คือพระเอกของเรานั่นเองเอาต่อสู้กันมาตั้งนานยังทำอะไรมังกรไม่ได้เลยพระเอกออกมาทีเดียวมังกรเรียบร้อยฮะ อะไรครับเนี่ยพระเอกก็ได้แต่บอกกับตาลุงไปว่าให้บอกให้เจ้าใช้ยาเม็ดวิญญาณของข้าหมดเฮ้ยเดี๋ยวใส่สักมั่ง <laughs> และเรื่องราวในตอนที่ 20 ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ เรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกทุกตอนเลยอ่ะอยากมีต่อยาวๆจังเลยเดี๋ยวตอนใหม่มาพี่นาวจะมาต่อให้เร็วๆแล้วกัน วันนี้พี่นาวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย